ครับนี่เราก็ทำการพอกคว้านเสร็จแล้วครับผมเราก็จะมาเช็คระยะเฟือง ว่ามีจังหวะให้ตัวไหม นี่เราก็อยู่ที่ บางกระทุ่มนะครับผม พิษณุโลก เราก็เริ่มทำการประกอบแล้ว ก็ มีการพอกคว้านสามศูนย์เก้าสองข้างนะครับผม ก็เหมือนเดิมก็ต้อง ทำการเช็คระยะดูว่ามีการให้ตัวไหม เหมือนเดิมว่าลูกปืนค่อนข้างเสีย มากนะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวมาดูตอนปิดฝากัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมขอฝากผลงานไว้ด้วยบายช่างตุ้ยครับผม มีปัญหาก็ติดต่อได้ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า ยินดีบริการถึงที่นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ